สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราทำตามสัญญากันสอนดูคอยล์นะครับทำยังไงให้รู้ทันช่างชั่วนะครับอ่ะสตาร์ทเครื่องเลย ถ้าเราขับมานะครับแล้วรู้สึกว่าเครื่องมันสั่นกระตุกกระตุกนะครับ ให้เราทำอย่างนี้อยากรู้ว่าคอยล์ตัวไหนเสียใช่ไหมจับดึงขึ้นมาครับ พอดึงขึ้นมาก็มีเสียงต๊อกแต๊กแต๊กแต๊ก ได้ยินไหมครับแต๊ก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  แล้วเครื่องจะสั่นมากขึ้นอย่างนี้นะครับ ถ้าเราดึงขึ้นมาเยอะอ่ะตัวต่อมาครับ ดึงขึ้นมา เห็นไหมไม่มีเสียงแป๊กแป๊กดึงขึ้นมาสุดเครื่องก็ยังไม่ยังเดินสั่นๆอยู่นะครับ ไม่สั่นเพิ่มขึ้น แสดงว่าตัวนี้เริ่มมีปัญหาอ่ะตัวต่อมาครับ ดึงขึ้นมา ต้องมีแป๊ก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 แล้วเครื่องสั่นมากขึ้นเห็นไหมครับ แสดงว่าตัวนี้ยังใช้ได้ ตัวสุดท้ายครับ ดึงขึ้นมา แป๊ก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 เห็นไหมครับ แล้วก็เครื่องกระตุกมากขึ้น คราวนี้รู้แล้วใช่ไหมครับ ตัวไหนเสียอ่ะเห็นไหมดึงขึ้นมาเครื่องเดินเหมือนเดิมเลยยังสั่นไม่สั่นกระตุกมากขึ้น คราวนี้เรารู้ทันแล้วใช่ไหมง่ายไหมครับ ที่คลิปที่แล้วบอกไป เอาตังค์เราไปง่ายๆแค่เนี้ยเช็คแค่เนี้ย ไม่ทำนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูคลิปเต็มใน YouTube นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ